โรงหนังแห่งสยามกันหน่อยค่ะ ปิดฉากลงไปอย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องจนถึงวันนี้มีประชาชนค่ะ เดินทางไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นจำนวนมาก แล้วเขาก็มีการจำหน่ายบัตรเพื่อให้เข้าชมภาพยนตร์ รอบพิเศษเป็นรอบส่งท้ายสกาล่ากันด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ภาพบรรยากาศโรงภาพยนตร์สกาล่าถนนพระรามหนึ่งกรุงเทพ ประชาชนจำนวนมากเลยนะคะทยอยเดินทางเข้ามาเก็บภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายของโรงภาพยนตร์เก่าแก่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ ซึ่งวันเดียวกันนี่เองมีการฉายหนังเป็นครั้งสุดท้าย ภายในบริเวณนะคะก็มีประชาชนจำนวนมาก มีทั้งที่มาชมภาพยนตร์ ซึ่งเขาขายตั๋วกันไปก่อนหน้านี้ แล้วคนที่มาเก็บภาพ ร่วมรำลึกถึงวันวานในอดีต และหลังจากนี้ไปแล้วก็จะเหลือแต่ความทรงจำ โดยแฟนๆยังได้ร่วมเขียนโพสต์อิทอำลาด้วยข้อความซึ้งๆ บริเวณทางเข้าอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยโรงภาพยนตร์สกาล่านะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอยหนึ่งถือเป็นโรงภาพยนตร์ในเครือ เอเพ็กซ์ แห่งสุดท้าย หลังจากโรงหนังร่วมเครือในสยามสแควร์อย่างโรงหนังสยามเนี่ยปิดตัวลงไปหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนที่ลิโดจะปิดตัวไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตัวอาคารเดิมก็ถูกปรับปรุงขึ้นใหม่นะคะเป็นลักษณะของ Lido Connect โดยสำนักงานจัดการทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและ Love is Entertainment นั่นเองค่ะ ส่วนโรงภาพยนตร์สกาล่านะคะก็เป็นผลงานการออกแบบของทางพันเอกเจียระศิลปะกนก ซึ่งสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เปิดให้บริการครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ นับปัจจุบันนี้ก็อายุกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ข้อมูลจากทางสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยนะคะว่า โรงภาพยนตร์สกาล่ามีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมในรูปแบบสมัยใหม่ในช่วงหลัง ผสมกับการประดับลวดลายแบบอาร์ตเดโคค่ะ โดยมีด้านหน้าอาคารยกพื้นสูงขึ้น เปิดเป็นทางเข้า แล้วก็ใช้ลักษณะของซุ้มโค้งทำให้มีเอกลักษณ์ แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสยามสแควร์ตลอดในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะคะ สำหรับการจัดฉายหนังโปรแกรมสุดท้ายที่โรงภาพยนตร์ให้บริการจัดขึ้นระหว่าง สี่ และก็ ห้า กรกฎาคมนี้ ก็ขายบัตรเข้าชมเนี่ยหมดไปทุกรอบค่ะ โดยทางหอภาพยนตร์ได้คัดสรรภาพยนตร์ สี่ เรื่อง มาฉายในโปรแกรมอำลาอย่างถาวรวันนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ